หลายคนชอบถามนะคะว่าการทำตาสองชั้นเนี่ยสามารถวางยาสลบได้ไหม โดยทั่วไปนะคะ การทำตาสองชั้นนะคะ ไม่สามารถวางยาสลบได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะต้องให้คนไข้เนี่ยลืมตาหลับตา แล้วบางทีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนั่งดูด้วยค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยท่านอนกับท่านั่งเนี่ยชั้นที่ออกมาเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกันค่ะ อยากให้คนไข้เนี่ยรู้ตัวตลอดเวลาเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเป็นธรรมชาติแล้วก็ใกล้เคียงกันมากที่สุดค่ะ สิ่งที่ใช้จริงๆนะคะในในการทำตาสองชั้นก็คือ เราจะใช้วิธีการฉีดยาชาค่ะ โดยที่ยาชาที่ฉีดเนี่ยเราจะค่อยๆ ฉีดไปเรื่อยๆนะคะ อย่างช้าๆนะคะ ตั้งแต่หางตาถึงหัวตาบริเวณที่เราจะกรีดนะคะ
การทำตาสองชั้นนะคะ ก็คือจะเจ็บในช่วงที่เราฉีดยาชาค่ะ หลังจากนั้นก็คือตอนทำเนี่ยอาจจะรู้สึกดึงๆร้อนๆได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดเจ็บบอกหมอได้ตลอดเลยหมอเพิ่มยาชาก็จะหายเจ็บค่ะ
ข้อดีของยาชาเฉพาะที่นะคะ ก็เหมือนที่หมอบอกไปข้างต้นนะคะ เราสามารถที่จะดีไซน์ชั้นปรับขนาดชั้นได้ในระหว่างการผ่าตัดนะคะ การที่เราไม่ต้องดมยาก็แปลว่าคนไข้เนี่ยรู้ตัวตลอดเวลา การพักฟื้นเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เวลานานมาก สามารถที่จะกลับบ้านได้เลยค่ะ ใครอยากรู้ขั้นตอนเพิ่มเติมในการทำตาสองชั้นนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลจักษุอินซ์ค่ะ